สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ในเรื่องของอักษรสามหมู่นะคะแต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องอักษรกลางกันนะคะ อักษรกลางนะคะ อ่าก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ อักษรที่นักเรียนเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องรู้นะคะ อักษรสามหมู่นะคะ หรือไตรยางศ์นะคะจะ แบ่งอักษรนะคะออก เป็นนะคะ สามหมู่นะคะตามระดับเสียงนะคะมีอักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำนะคะ อ่านักเรียนอักษรสูงเมื่อ อ่าชั่วโมงที่แล้วนะคะครูได้ฝากเทคนิคในการจำนะคะในเรื่องของอักษรสูงนะคะนะก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันใช่ไหมคะคือพยัญชนะพวกนี้นะคะที่มีนะคะก็จะเป็นอักษรสูงนะคะส่วนส่วนต่อมาวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของอักษรกลางนะคะ อักษรกลางก็คือ อ่ากอไก่จอจานดอเด็กตอประตากดออ่าดอชดาตอเต่าบอใบไม้ปอปลาออ่างนะคะ ก็จะมีอักษรกลางเนี่ยก็คือจะมีเก้าตัวนะคะอ่าต่อมาอักษรต่ำก็คือจะมีเยอะมากนะคะ ถ้าเราจำไม่ได้เนี่ยเราก็จะมีเทคนิคในการจำคือเราจำแค่อักษรสูงแล้วก็อักษรกลางนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นอักษรต่ำนะคะ อ่า ต่อมานักเรียนมาดูปริศนานะคะ อักษรไทยกับคุณครูนะคะ อะไรเอ่ย ตัวยาวเกือบเกือบวา กินพระสุธาเป็นอาจิน พระสุธาแปลว่าผืนดินนะคะ ผืนดินนักเรียนดูภาพสิคะอ่าภาพก็คือภาพจอบใช่ไหมคะอ่าจอบนะ ต่อมาอะไรเอ่ยตัวเป็นไม้ไส้เป็นดินหัวเป็นยางนะคะ ที่นักเรียนใช้เป็นประจำทุกวันใช่ไหมคะอ่าก็คือดินสอนั่นเองนะคะ อ่า ต่อมานะคะ อะไรเอ่ยต้นเขียวๆใบเรียวชี้ฟ้าอ่านักเรียนเคยเห็นไหมคะหรือแถวบ้านนักเรียนมีปลูกไหมอืมอ่านักเรียนดูภาพแล้วตอบนะคะอ่าก็คือต้นไผ่ใช่ไหมคะต้นไผ่นั่นเอง อ่าต่อไปนะคะอะไรเอ่ยเลี้ยงไว้ในเล้าขันปลุกตอนเช้าดังเอกอีกเอกเอกนะคะก็เป็นรูปอะไรเอ่ยอ่าไก่นั่นเองใช่ไหมคะอ่าไก่ก็คือกอไก่นะคะทีนี้คุณครูให้นักเรียนนะคะเล่นปริศนาอักษรไทยก็คือให้นักเรียนสังเกตนะคะก็คือพยัญชนะนะคะที่คุณครูได้อธิบายมาช่วงแรกๆนะคะในเรื่องของอักษรกลางถูกไหมคะให้นักเรียนสังเกตเนาะทีนี้มาดูนะคะจอบดินสอต้นไผ่ไก่กรรไกรนะคะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะครูก็จะถามว่าพยัญชนะเหล่านี้นะคะนักเรียนคิดว่ามันอยู่ในหมวดอักษรใดสูงอักษรกลางอักษรต่ำนะคะนักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะ อืมนักเรียนเก่งมากเลยค่ะนักเรียนตอบคุณครูได้นะคะก็คืออักษรกลางนั่นเองใช่ไหมคะอ่านักเรียนจำให้ดีนะคะอ่า ต่อมาคุณครูจะสอนเทคนิคในการจำนะคะ อักษรกลางนะคะ ก็คือ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอ่ะย้ำอีกครั้งนะคะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งไก่คืออะไรไก่ก็คือพยัญชนะคือกอไก่จิกก็คือพยัญชนะจอจานเด็กก็คือดอชดากับดอเด็กออกเสียงดอนะคะตอประตักนะคะก็คืออ่า ตายใช่ไหมคะตายก็คือตอประตักกับตอเต่านะคะออกเสียงตอนะคะ บนนะคะอ่าบนก็คือบอใบไม้ปากก็คือปอปลาโอ่งก็คืออออ่างนะคะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะนั่นคือการท่องจำอักษรกลางนะคะ อ่ามาดูกันนะคะ ตัวอย่างนะคะนี่คำว่าจอบใช่ไหมคะเห็นไหมคะดูตัวสีเขียวๆที่ครูอ่าได้ได้ทำไว้ให้ดูนะคะ สังเกตนะคะ อันนี้ตาบอดนะโกงกลางเบาบางโอกาสตาโต ก็คือบางทีก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวแรกนะคะ อย่างเช่นคำว่าโกงกลางเนี่ยโกงก็คือกอไก่ใช่กอโองอโกงเป็นพยางค์ที่หนึ่งถูกไหมพยัญชนะต้นคือกอไก่กลางก็เป็นพยางค์เป็นพยางค์ที่สองใช่ไหมคะแต่ว่าพยัญชนะต้นของคำว่ากลางก็คือกอไก่ มันก็เป็นได้ทั้งกอไก่ตรงตรงนี้นะคะ แล้วก็กอไก่ตรงพยางค์หลังนะคะ ก็เป็นได้ทั้งสองได้ทั้งสอง สองพยางค์นะคะ ได้ทั้งสองที่เลยนะคะอ่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อ อยู่หน้าตลอดนะคะ อ่ามาดูต่อนะคะ รูปและเสียงวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์นะจำได้ไหมจะมีสี่รูปแล้วก็ห้าเสียงนะคะ รูปก็คือรูปเอก รูปโท รูปตรี รูปจัตวา เสียงก็แบ่งเป็นห้าเสียงคือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวานะคะ ไปดูกันนะคะ อ่า การผันอักษรกลางนะคะ การผันเสียงของอักษรกลางจะผันได้ทั้งหมดเลยห้าเสียงนะคะ อักษรสูงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราผันได้แค่สามเสียงใช่ไหมคะ แต่อักษรกลางเราผันได้ห้าเสียงคือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวานะคะ ไปดูตัวอย่างการผันกันนะคะ อ่า อย่างเช่นครูยกตัวอย่างคำว่าคำว่ากลางใช่ไหมคะ สามัญก็คือไม่มีรูปใช่ไหมคะ ก็คือเขียนเหมือนเดิมก็คือกลางใช่ไหม อ่า อันนี้คืออะไรคะ รูปเอกเสียงเอก รูปก็คือเห็นรูปว่าเป็นไม้เอก เสียงเอก โทรูปเป็นไม้โท เสียงโท ตรีรูปเป็นไม้ตรี เสียงตรี อ่า จัตวานะคะ รูปเป็นจัตวา เสียงจัตวา อันนี้จะตรงรูปแล้วก็ตรงเสียงนะคะ อ่า มายกตัวอย่างเช่นคำว่ากลางร่ม เอามาผสมคำใช่ไหมคะ ก้างปลานะคะ อ่า ต่อไปนะคะคำว่า บานใช่ไหมคะ คุณครูก็มาผันมาผันเสียง บานบานบ้านบ้านบาน อ่ายกตัวอย่างคำว่าบานชื่น บ้านเรือนนะคะ เป็นต้นนะคะ อ่ะทีนี้คุณครูขอให้นักเรียนนะคะ ได้ลองฝึกทำนะคะ ใบงานนะคะ อักษรกลางนะคะ ใบงานอักษรกลางก็จะมีการให้นักเรียนจับคู่นะคะ โดยโยงคำแล้วก็นักเรียนเติมคำแล้วก็ให้นักเรียนพิจารณาคำนะคะ ในประโยคนะคะ แล้วขีดคำที่เป็นอักษรกลาง แล้วนำอักษรกลางตรงนั้นนะคะ มาเขียนในช่องนะคะท้ายข้อนะคะ นักเรียนก็ลองฝึกทำกันนะคะ อ่าทีนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาสรุปกันนะคะ ในเรื่องของอักษรกลางก็คือ จำได้ไหมคะคุณมีคุณมีเทคนิคอะไร ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งอ่าเช่นดวงดาว จานดาวเทียมอากาศตะกแตนนี่เป็นตัวอย่างคำนะคะผ่านได้กี่เสียงห้าเสียง สามัญเอกโทตรีจัตวานะคะอ่าก็คุณครูก็คงจะ จบนะคะ การสอนนะคะในเรื่องของอักษรกลางในเพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาพบกับ กันใหม่นะคะ นักเรียนสวัสดีค่ะ